สวัสดีครับผมในเคโอเคเคไปเคไปซอยแล้วกูก็ยังชิชาเฮ้ยวันนี้เราอยู่กับเกม Dead by Daylight กับนางพยาบาลสาวสุดสวย ที่จะมารักษาคนไข้ทั้งสี่คน ให้หายป่วยในโลกของความกลัว ตอนนี้คนไข้ของเรามาครบสี่คนแล้ว คนไข้อยากสนุกหรือยัง <laughs> มา ตายหมดเลยสวัสดีครับผมในคิวเคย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 ซอยแล้วกูก็ยังชิชาเฮ้ย <laughs> เอาละมาเริ่มภารกิจตามหาคนไข้ทั้งสี่คน คนไข้กำลังเผชิญอยู่กับโลกแห่งความกลัว ฉะนั้นเราจะไป take care เขาอย่างดี <laughs> อยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวว้าไปหานะจ๊ะวู้คนดี ว้าว เอออ้วกแตกนั่นไง ทำระเบิด โอ้โห ใจสั่นไง ใจสั่น ปั่นแล้วระเบิดเลย โอ้ทางไหน อยู่ทางไหน พุ่งไปหาแล้วนะ นั่นไง <laughs> เจอรอยเท้าเต็มสูบ เอออ้วกก่อน อ้วกแป๊บ จังหวะตอนอ้วกนี่มันทำให้เราเดินช้าลง เนี่ย <laughs> คิดว่าไม่เห็น แอบหลังต้นไม้ แอบหลังต้นไม้เหรอเจ๊กเสาอยู่ตรงนี้เลย ขอปักขอสัมผัสอย่ามาทะลึ่งเบเบ้นิดนึง เออเจ็บเจ็บร้องใหญ่ ขอตามหาเพื่อนแกหน่อยนะ เพื่อนแกจะมาช่วยหรือเปล่า อยู่แถวนี้หรือเปล่า อยากได้รับการรักษาใช่ไหม จะ take care อย่างดี จะดูแลอย่างดีเลยรับปากเลย นะรับปากเรียกเพื่อนมาสิ บอกว่านางพยาบาลคนนี้ take care ดีนะ ให้น้ำให้ยา เอา เฮ้ย มึงออกอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ชิบหาย ทำไมทำอย่างนี้ฮะ คะแนนเราได้น้อยลงเลย ไม่เป็นไร warp หาคนอื่นต่อ ถือซะว่ามึงตายแล้ว โอ้ เออพวกแตก ไหนไหน อยู่ไหน นั่นไง ปั่นเสร็จแล้วก็ ทำระเบิดด้วยเหรอ ดูสิ ว้าไปนั่นไง <laughs> เครื่องนี้เครื่องนี้เหรอพี่แว่นพี่แว่น เป็นไง เป็นคนไข้ดีๆไม่ชอบชอบเป็นช่างซ่อม อยากเป็นช่างแอร์ใช่ไหมผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กผมไม่เล็ก เดี๋ยวจะรู้ว่าเล็กหรือใหญ่แผลเนี่ยจะเล็กหรือใหญ่ฮะหายไปไหนแล้ว ไม่เป็นไรเราคงวิ่งไล่อย่างสนุกสนานคะแนนเยอะเนี่ยเห็นรอยเท้าแล้ว โอ้มีรอยเท้าเป็นหย่อมๆที่พื้น โอเคจะเปิดกล่อง <laughs> โอ้โหหายาหายาไม่ต้องหาล่ะพยาบาลอยู่เนี่ยเดี๋ยวรักษาให้ ฮิวกูทีฮิวกูทีได้กูฮิวให้มึง <laughs> กูจะฮิวให้มึง มา นี่เป็นเสาฮิวอ่ะซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมได้ซ่อมได้อะไรอะไรก็ซ่อมได้พี่เบิร์ดเหรอฮะ ไหนคนซ่อมคนซ่อมนั่นไงจะเปิดกล่องจะเปิดกล่องเห็นรอยนะเห็นรอยเท้านะ ยังไงจะไปช่วยเพื่อนเหรอ หวาไปหาไปเช็คคนไข้โอเคไม่มีแขกมาเยี่ยมนะ ผู้ปกครองไม่มาเยี่ยมนะหนูแว่น น่าสงสารเขาน่าสงสาร อยู่ไหน ช่วยเพื่อนนิดนึง ครอบครัวอยู่ยากนะ ครอบครัวอยู่ยาก ต้องมาช่วย ช่วยหน่อยถ้าเกิดแบบเสียคนไปคนนึงนี่ทำไง ต้องรอดให้ครบสิ นั่นไงนั่นไงคิดว่าไม่เห็นคิดว่าไม่เห็น อ้าวแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะ ไม่มีรอยเท้าอ่ะ เอา เอา <laughs> ตายแล้วอยู่ไหนวะเสียงมันอยู่แถวเนี้ย อ๋อ กูอุ้มมันอยู่โธ่ ไม่เห็นไงไม่เห็น อ๋อเมื่อกี้คือพุ่งไปแล้วกดคลิกแล้วมันเป็นการ จับอุ้มเลยใช่ไหมโอเค Nea ตัวละครใหม่ ฉันจะอยู่ใกล้ๆเธอเองนะ Nea และแอลอะไรแอลอยู่ไหน แอลแอลสืบคดีใช่ไหม โอเคคนละเรื่องละ และอีกคนล่ะ ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ เพื่อนกำลังจะตาย ช่วยสาวหน่อยช่วยสาวสาวน้อยคนนี้ เป็นพระเอกมาขี่ม้าขาว อืม อาจจะได้ขี่สาวในวันข้างหน้า <laughs> นี่นี่ อายุยังไม่ถึงอย่ามาติดเลทอย่ามาติดเลท นี่ฟันนมแตก <laughs> ไโอ้ยโอ้ยมาอืมฟันเอวฟันเอว ฟันเอว ฟันเอว ดีดี อ่าอยู่ไหนมาช่วยเพื่อนหน่อย มาช่วยเพื่อนยังอ่ายัง <laughs> โอ้อ้วกอัดหน้าอ้วกอัดหน้าอ้วกโชว์ อ๋อ ร้องใหญ่ร้องใหญ่ดูสิเดินออกมาแล้วเราจะพุ่งไปเนี่ยจะมีใครมาช่วยไหม มาช่วยเปล่าโอ้ไม่มาไม่มา ทำไมทำอย่างนี้ เพื่อนเจ็บนะ เจ็บหรือบาดแผลรักมันมันทอนความรักไม่แน่นอนอ่าตาย <laughs> ตายแล้วก็ว้าไปหาใครสักคนหนึ่ง ที่กำลังซ่อมอยู่เออ ไม่มีจะซ่อมหรือจะหา ประตูลับ <laughs> ประตูลับเปิดแล้ว เจออ้าวนั่น <laughs> ย่องทำย่องย่องเบาย่องเบาคิดเหรอว่าจะรอดอ่ะเออพลาดพลาด ย่องเบาสิรอยเท้ามันเยอะ บอกแล้วอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวฟันนะ เอาหายไปไหนแล้ววะ อืมว้าวนี่ไงนี่ไงอืมทำคลานคลานที่ไม้หวาไปหน่อยอุ้ยโหยไม่โดนนิดเดียว โอ้โห คานไม้หลบไปหลบมาใช่ไหม ต้องทำลายแล้วนี่ใช้พลังจิตทำลายเลย เจ้าไม้ตัวปัญหา <laughs> วนวนรอบกองฟางวนรอบกองฟางหรอโอ้ยเลยเลยอืม อยู่เลยก็ไม่บอก ไหน เอาเอามึนมึนเอาหายไปแล้ว ชิบหาย อุ้ยนี่ไงลอยลอย ลอยเลย อยู่ไหนหลังต้นไม้เหรอไม่ใช่เอ้ย ไปทางไหนเนี่ย ไม่เป็นไร ยังไงเธอก็หาประตูลับไม่เจอหรอก หมอกมันหนานะคนไข้ มาให้ดูแลหน่อยนะ เข้าใจป่ะว่าถ้าเกิดรักษาคนไข้ไม่หายเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนทำงานไม่สำเร็จอะนะ ก็ เข้าใจกันหน่อยนะคิดซะว่าทำงานกลุ่มนะ นะ มาหาหน่อยเร็ว หมอนัดแล้วเนี่ยอยากเจอ <laughs> เออฟรีแลนซ์ชัดๆเลยบทอย่างนี้ ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ ได้ ไม่รักหมอกันใช่ไหมแต่หมอรักคนไข้นะ อยู่ไหนจ๊ะคนไข้อยู่ไหน หืม เดินรอบๆไม่อยู่ คนไข้น่าจะหนาวนะอาจจะแบบว่า เข้าไปอยู่ในบ้านหรือเปล่าใช่ไหม หนาวใช่ไหม ในบ้านอุ๊ยอุ๊ยแต่ ได้ยินเสียงแถวนี้ ได้ยินเสียงแถวนี้นะ ไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม แต่อยู่นี่ <laughs> โอ้ คนไข้จ๋าหลบหลังรถก็ไม่บอก อืม วิ่งมันอยากเล่นวิ่งไล่จับเหรอโอ้เข้าบ้านแล้วหนาวหนาวตอนนี้รู้สึกว่าบ้านปลอดภัยใช่บ้านปลอดภัยหายห่วง มีกล้อง safety อย่างดี อืมอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โห คิดว่าไม่รู้โอ้ยมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนนะ โอ้มองไม่เห็นเลยโอ้เดินไปดีกว่าโอ้ เดินไปเดินไปโอ้อาจารย์ <laughs> คิดว่าไม่รู้เหรอเสียงดังนะร้องดังแบบนี้ไปเล่นหนังไหมจ๊ะ ไปเล่นหนังกับพี่ไปเล่นกับหนังกับพี่ห้องวีไหมห้องวีไหมอืมอย่างดีกว่า อยากวิ่งเล่นอยากวิ่งไล่จับอ่ะเหมือนหนังอินเดีย ซ้ายขวาหน้าหลังจัดไป มา มีความปราณี ดิ้นหลุดไป หนังอินเดียหนังอินเดียแป๊บนึง <laughs> หนังอินเดียปั๊มเวลปั๊มเวลปั๊มเวลอุ้ยอุ้ย มีอะไรอะไรหลบหลังหลบหลังรถแทรกเตอร์ ไปไหนแล้ว อยู่ไหนไหน สไลด์เหรอ สไลด์ใช่ไหม อืมทำลายไม้เจ้าหมา โอเคทีนี้ก็จะสไลด์ไม่ได้แล้ว เอาไปไหนวิ่งวนวิ่งวน <laughs> หลังต้นไม้ใช่ไหม หลังหินอ๋อไม่มีเอออ้วกก่อน เฮ้ยหายไปอีกแล้ว นี่นี่นี่เขาวิ่งไปทางนี้ เธอวิ่งไปทางนี้ใช่ไหมแม็ก แม็กคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ คิดว่าฉันไม่เห็นอ่ะทำเป็นเดินไปแต่จริงแล้วกูเห็น กูชาร์จพลังแล้วว้าไปหา ฮึบ <laughs> เออฝันไม่โดนถึงกับวิ่งเตลิดเปิดเปิง เปิดเปิงเหรอ ไปยาวและยาวไปยาวไปยาวไป ชาร์จพลังวาร์ปไปหาไม่อยู่ไม่มีอ้วก อ้วกจังเลยอ้วกนี่ทำให้เราเสียจังหวะมากๆเลยนะ จริงมันไม่ใช่อ้วกป่ะมึนหัวเฮ้ยนั่นไงนั่นไงอืมคนไข้ ฉันตามหาคนไข้จนมึนหัวแล้วนะ ขอสักทีจะไม่ลืมพระคุณ ฮะ ตามวิ่งไล่มาตั้งหลายปีขอฟันทีเดียวก็ไม่ได้โอ้โหทำไมวะเนี่ย นิดนึงนะนิดนึงนะโอ้ยอ้วกเลยมึนนะมึนเนี่ยฮะ โอ้โหทางนี้รู้งานรู้งานนี่แน่ งานดีงานดีเป็นไงล่ะอ่ะดินแดวแดวดินแดว ดินแดวแดว นะคิดว่าเล่นตลกแล้วจะแบบว่าปานีเหรอฮะ คิดงั้นใช่ไหมนี่นี่หวาผ่านหน้าอ้วกใส่ด้วย <laughs> อ้วกใส่เป็นไงล่ะ วิ่งกันมันแล้วไป ถึงเวลาแล้วแม็กโทมัส เราจะพาไปห้อง วี ไอ พี สำหรับคน วี ไอ พี วี ไอ พี อย่างเธอ อืมได้ข่าวว่าสวยที่สุดในเกมนี้ใช่ไหม ใช่ฉันสวยกว่า ฉันจะต้องฆ่าทุกคนอ้าวนั่นนั่นอยากวิ่งต่ออยากวิ่ง อยากวิ่ง <laughs> อ่า สวยกว่าก็ต้องตายเข้าใจไหม สวยกว่าก็ต้องตายเพราะฉันจะกลายเป็นคนที่สวยสุดโอ้ ง่วงง่วง ง่วงกลับไปนอนที่บ้านอย่ามานอนแถวนี้ ได้เดี๋ยวพาไปนอนที่บ้าน บ้านเก่า เข้าใจว่าบ้านเก่า โอ้ยวาร์ปสนุกเหลือเกิน เจริญพร เชื่อแอะโดนปักตาย เรียบร้อย ว้าวจะออกไปแตะขอบฟ้า เอออ้วก วินวินครับก็ถือซะว่าเก็บได้สี่ตัวนะอีกตัวมันออกไปก็พี่พยาบาลขอตัวไปพักก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะถ้าคอมเมนต์จะ take care และดูแลอย่างดีนะจ๊ะบ๊ายบาย